สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเจอกับยายวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะ ช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มีผู้โชคดีบ่เนาะ บ่ต้องรอช้าค่ะพี่น้องค่ะ เลขออกเมื่อวานมื้อนี้ ลุยต่อเลยค่ะ อ่าสำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ผู้บ่ถืกก็บ่ต้องเสียใจค่ะ ลุยกันงวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ความหวังเรามีคือเก่าค่ะ มื้อนี้ได้นำมาฝากสามแอดเด้อค่ะ กุยเซาะกราว กับอ่าคนคอหวยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ กุยเซาะกราว อันนี้เป็น งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ สำหรับกุยเซาะกราวนี่เขา สามตัวโตดเนาะค่ะพี่น้องค่ะในนี้งวดที่แล้วเอามาให้เบิ่งค่ะ เปรียบเทียบกันเนาะ สำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อันนี้เป็นงวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดใหม่งวดวันที่ สิบหกเดือนสี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาไว้ให้เบิ่งก่อนหมู่เลยค่ะหวยออกแล้วเพิ่นก็ ลงให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือ แม่นก่อนหวยออกค่ะ สำหรับแอดกุยเซาะกราวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แบบนี้เพิ่นจังว่าของแท้ของ จริงบ่ได้แถ เห็นก่อนหวยออก เลขออกปุ๊บลงให้ปั๊บ นี่ก็เจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วก็เข้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เลขสองตัว ของเก่า กับของใหม่เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ว่าของแท้แน่นอน ว่าแม่นก่อนหวยออกจริงๆค่ะ บ่ได้แม่นหลังหวยออก ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อ แบ่งปันเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยเด้อจ้า เจ้านี่ก็เข้าค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วก็เข้าทั้งล่างทั้งบน วันนี้ก็เลยนำมามาฝากมาตอนมาแบ่งปันคือเก่าค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอให้รางวัลที่หนึ่งหนึ่งงวดวันที่สิบหกเดือนสี่นี้เป็นของ เอฟ ซี เยวันเด้อค่ะเด้อรวยๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ